Toyota Innova สองจุดศูนย์ จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง โปรโมชั่นของเราที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถ SUV สภาพสวยมากๆ กว้างนั่งสบายสุดๆ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กกุญแจรีโมท เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ เบาะสามแถว แอร์ตอนบนสภาพดีมากๆแล้วค่ะ คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ผ่อน หกพัน บาท คนซื้อรายรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วย ด้านหลังกว้าง เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะเลยค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งาน แอร์เย็นสภาพดีสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังก็นั่งสบายเห็นไหมคะ กว้างมากๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า at sign เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ